เอาหนังสือธรรมะที่เราอ่านแล้วถวายพระได้ไหมคะทราบว่าให้โรงพยาบาลหรือสถานที่ต่าง สถานที่ต่างยังไง ทราบว่าให้โรงพยาบาลหรือสถานที่ต่างดีกว่าแต่ก็อยากถวายเพราะมันดีนะคะหรือซื้อใหม่ให้เลย คือหนังสือเก่ามีเยอะมากนะเอางี้ก็แล้วกัน เวลาที่พระพุทธเจ้า ให้นึกถึงการทำบุญให้นึกถึงการให้ทานเนี่ยนะ ท่านให้นึกถึงใจ ว่าเมื่อไหร่อยากให้เมื่อนั้นเป็นการอันควรที่สุดที่ควรจะให้ทาน ถ้ามีความปลื้มถ้ามีความรู้สึกดีถ้ามีความเลื่อมใสคือท่านใช้คำว่าเลื่อมใส ถ้ามีความเลื่อมใสที่จะให้ทาน เวลานั้นเป็นการที่ดีที่สุด ท่านไม่พูดถึงเลยนะว่า ของนั้นเนี่ยเราเป็นเจ้าของมานานแล้วหรือยังหรือว่าเราตั้งใจซื้อมาให้โดยเฉพาะแต่เอาที่ใจเนี่ยที่ใจมันอยากให้เนี่ย ตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่าให้ของดีรู้สึกว่าให้ของที่เป็นประโยชน์รู้สึกว่าให้ของที่เขาคนรับเอาไปแล้วจะได้เอาไปใช้ประโยชน์นะเอาไปเป็นประโยชน์กับชีวิตของเขาหรือชีวิตของพวกท่าน แบบนี้เนี่ยมันเป็นบุญเป็นกุศลแน่นอน แต่ถ้าเราดู เจตนาตั้งต้นนะ ว่าเอ๊ะแบบนี้ หนังสือเราอ่านแล้วนะไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเอาไปให้คนอื่นดีกว่าอย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่ให้ทานเรียกว่าผลักภาระนะแต่ถ้าเนี่ยของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าหนังสือธรรมะที่เราอ่านแล้วเล่มนี้มันดีจริงๆแล้วเราไปหาที่อื่นมาไม่ได้ไม่ตอนนี้มันหมดจากท้องตลาดไปแล้วหรือว่า พิมพ์มาตั้งนานแล้ว 20-30 ปีแล้วเนี่ยนะเขาไม่พิมพ์กันแล้ว ก็ไม่รู้จะให้เอาจากที่ไหนมาให้ก็ให้ของของเรานี่แหละนี่เรียกว่าเป็นการเสียสละเลยนะรู้ว่านี่เป็นของดีรู้ว่านี่เป็นของที่มีประโยชน์สำหรับเราแต่เราไม่หวงเอาไว้นะเรารู้ว่าถ้าให้คนอื่นไปจะไปเป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อเหมือนกับเทียนต่อเทียนอย่างนี้ มันเป็นบุญมหาศาลเลยขึ้นอยู่กับเจตนาตั้งต้นนะแต่ถ้าหากว่าเรามีอยู่แล้วแล้วก็ คิดว่าจะไม่ได้อ่านอีกนะ ก็ เอาไปถวายเนี่ยไม่ผิดหรอกนะครับแต่การถวายพระเนี่ยนะอยาก จะ บอกไว้นิดนึงคืออาการของใจ มันสำคัญนะ ถ้าเรารู้สึกว่าให้ของใหม่ให้ของดีให้ของที่เจาะจงถวายพระโดยเฉพาะเนี่ยมันจะเป็นบุญที่มีความใหม่เอี่ยม มีความรู้สึกว่าไอเนี่ยตรงนี้นะ มีความสดใหม่ มีความสดชื่นนะแล้วผลของบุญที่ผลิตนะในเวลาที่กรรมผลิตผลเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกว่านะ วิบากที่ มันให้ผลเนี่ยมันให้ผลแบบหรูหรานะแล้วก็ให้ผลแบบที่ว่ามีความใหม่มีความเอี่ยมมีความน่าชื่นตาชื่นใจนะแต่ถ้าจะเอาไปให้โรงพยาบาลเนี่ยก็ เหมือนกับเราคิดว่าเป็นการไปแชร์กันนะระหว่างฆราวาสกับฆราวาสอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเลยนะก็จะ เป็นการแบ่งปันกันไปนะแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวชี้สักเท่าไหร่ว่าเราตั้งใจทำด้วยความเคารพหรือว่าด้วยความมีใจ นะที่พิเศษอะไรกับ การให้ทานนะเพราะว่าคนที่โรงพยาบาลก็ไม่ใช่อยู่ในฐานะที่เหนือกว่าเรามากมายอะไรนะครับดูที่เจตนาตั้งต้นนะสรุปไว้อย่างนั้นก็แล้วกันถ้าหากว่าเรารับรู้อย่างไรว่าใจมี การปรุงแต่งในการทำบุญแบบไหนนะก็ให้เลือกเอาแบบที่ดีที่สุดที่เอี่ยมที่สุดที่ให้ความรู้สึกว่ามีความสว่างมีความเปิดกว้างมากที่สุดก็แล้วกัน